สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าให้ตั้งต้นชีวิตใหม่อีกครั้งบางทีเราอาจจะพบกับการใช้ชีวิตได้เรียบง่ายขึ้นถ้าเราฝึกฝนและสงบศึกกับจิตใจของตัวเอง ชีวิตของเราทุกคนหนีไม่พ้นกับการเผชิญหน้ากับบทบาทหน้าที่ต่างๆ อย่างน้อยเราก็หลีกเลี่ยงการทำงานและการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นๆ ผ่านรูปแบบความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไม่ได้ งั้นเราทำงานไปเพื่ออะไรกันคำตอบที่แต่ละคนปรุงแต่งขึ้นมานั้นมีมากมาย แต่เอาเข้าจริงเราทำงานก็เพื่อใช้ชีวิตนั่นแหละ สิ่งแรกที่เราต้องคิดก็คือทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานให้ครบถ้วนเสียก่อนหลังจากนั้นเราจึงเริ่มแสวงหาความสุขในด้านอื่นๆ ถ้าไม่สามารถตอบโจทย์ในการเลี้ยงชีพได้อื่นๆ ก็คงไปต่อไม่ได้ ทั้งคุณค่าในการใช้ชีวิตและการเติบโตอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดในลำดับต้นๆ แต่การกินอิ่มและนอนหลับต่างหากที่จำเป็นสำหรับชีวิตในขั้นแรกของแต่ละวัน แล้วในระหว่างการทำงานล่ะ อุปสรรคมากมายทั้งการได้รับมอบหมายงานที่เราเลี่ยงไม่ได้ ไปจนถึงงานที่ไม่อยากทำเลยเราต้องทำอย่างไรเป็นคำถามที่ยากอยู่ไม่น้อย อย่างแรกก็คงต้องปรับความคิดให้พร้อมรับมือกับความท้าทายในแต่ละงานเสียก่อนถ้านึกอะไรไม่ออกก็ลองคิดเสียว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เรียนรู้งานใหม่ๆ เพื่อให้เรารู้ว่ายังมีงานอีกหลายประเภทที่เราน่าจะทำได้ดี แต่ถ้าไม่ใช่อย่างน้อยก็ได้ลองทำดูแล้ว ไม่ต้องปลอบใจตัวเองให้พยายามมากขึ้นแค่บอกกับตัวเองเบาๆว่า ค่อยๆพยายามเรียนรู้ ก็น่าจะดีกว่า ประเด็นที่น่าสนใจที่เรามักจะคิดอยู่บ่อยๆ ก็คือความคาดหวังแต่รู้หรือไม่คนจำนวนไม่น้อยได้รับความกดดันเมื่อคนเหล่านี้เริ่มต้นคาดหวังกับสิ่งที่ทำ เพราะงั้นลดความคาดหวังลงบ้างและเพิ่มความใส่ใจในสิ่งที่กำลังทำผลลัพธ์เป็นสิ่งที่อาจจะไม่มีใครรับประกันได้ทั้งหมด แต่ความทุ่มเทและความพยายามของเราเป็นสิ่งที่แน่นอนด้วยการลงมือทำของเรานั่นเอง อีกเรื่องที่เรามักจะหลงลืมหรือไม่ค่อยใส่ใจก็คือ การเลือกคบคนเรามักจะละเลยคนที่อยู่ข้างๆ โดยเลือกที่จะใส่ใจเฉพาะคนที่มีประโยชน์ตรงหน้ากับเรามากเกินไป นั่นทำให้เราสูญเสียคนที่รักและห่วงใยเราไปโดยไม่รู้ตัว เพราะงั้นหากเราเลือกคบคนเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์สุดท้ายเราก็ไม่เหลือใคร และเมื่อการเดินทางมาถึงช่วงเวลาหนึ่ง เรามักจะคิดว่าเราเหลือเวลาอีกไม่มากพอที่จะทำสิ่งใหม่ แต่นั่นไม่ใช่เลยเราคาดการจุดจบของเราไม่ได้หรอก สิ่งที่เราทำได้ก็คือใช้ชีวิตและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปในแต่ละวันอย่างมีความสุข การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าคนโดดเดี่ยวการอยู่คนเดียวมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้ทำมากมายโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะรบกวนใคร อ่านหนังสือ ฟังเพลง ดูหนัง หรือกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายโลกไม่ได้ออกแบบเราให้มัวแต่คิดวุ่นวายใจและเราเองก็สามารถออกแบบชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ และสุดท้าย อดีตคือสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันต่างหากเป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจและให้ความสำคัญ จะกำหนดอนาคตได้ก็ต้องเริ่มต้นจากปัจจุบันนี่แหละ ความรู้สึกหลังอ่าน เป็นอีกเล่มที่ชวนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของการกระทำผ่านการปรับความคิดเพื่อให้เราใช้เวลาอย่างมีประโยชน์และมีความสุขตราบเท่าที่เรามีเวลาเหลืออยู่ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆ มานำเสนอตลอดเลย